ถ้ามีคนถามคุณว่า Gidder du å hente et glass vann for meg นั่นหมายความว่าเขาถามว่าคุณเนี่ยอยากที่จะไปเอาน้ำมาให้เขาไหมน้ำแก้วหนึ่งมาให้เขาไหมคำว่า gidder นั่นก็คือตัวเราเนี่ยอยากจะทำให้เขาหรือเปล่านะคะ har lyst til å gjøre นะคะ ซึ่งมันแตกต่างจาก orke ยังไงคะ ถ้าเกิดว่า orke เนี่ยนั่นคือการที่เราแบบว่า เหนื่อยละหมดแรงละไม่มีแรงละไม่อยากจะทำอะไรต่อละไปทำงานมาทั้งวันละ Nei, jeg orker ikke å trene etterpå ไม่เอาอะทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะซึ่งแตกต่างจาก gidder ถ้า gidder คือ Nei, jeg vil ikke jeg vil ikke trene i dag jeg gidder ikke ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับการหมดแรงแต่อย่างใดแต่แค่ไม่อยากไป train แค่นั้นเอง ทำสวนมาทั้งวันแล้วโอ้เหนื่อยไม่อยากจะทำกับข้าวเลย Nei, jeg orker ikke å lage middag เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว Skal vi ha sushi i dag อ่ะอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือค่ะการใช้ orke คือเอ่อเกี่ยวกับ kraft ก็คือจะบอกว่าไงดี หมดแรงแล้วเกี่ยวกับพลังงานในตัวคุณมันหมดไป คุณไม่อยากที่จะทำสิ่งนั้น คุณไม่อยากที่จะทำสิ่งนี้ ไม่อยากจะไปเยี่ยมเพื่อนวันนี้หรอกโอ้ยวันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้วอะไร Jeg orker ikke å å gå på besøk อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้น gidde กับเอ่อ orke แตกต่างกันแบบนี้ค่ะ